โอเคนะครับผมนะฮะนี่เป็นแปลงนี้นะครับ คือจะมีหมู่บ้านอยู่มีบ้านอยู่ตรงนู้นนะฮะมีบ้านอยู่ตรงใกล้ๆนะครับ อันนี้คือน้ำนะ คือผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือแบบ คือมีน้ำผ่านไหลแบบนี้ตลอดอ่ะนะฮะ คือมีน้ำไหลเข้ามาตลอดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นช่องเนาะเขาเรียกอะไรอ่ะที่เราไว้เปิดน้ำนะฮะ เนาะก็จะมีน้ำไหลลงมาในตรงนี้นะครับ คือถ้าทำ มันแจ๋วอะ ตรงนี้นะครับ แปลงนี้10 ไร่นะครับ ตัวนี้แบ่งนะฮะแบ่งแปลงขายนะครับ ผ่อนได้นะครับ ผ่อนก็ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเนาะแปลงนี้นะครับ แปลงนี้สวยนะครับ แปลงนี้นะฮะ แปลงนี้ผ่อนกับผมผ่อนกับเจ้าของได้เลย ไม่ใช่ผ่อนกับผมผ่อนกับเจ้าของนะฮะตัวนี้เป็นของ น้าผมเองนะฮะแต่น้าเขาอายุเยอะแล้วเขาก็ ไม่มีคนช่วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมช่วยดูแลให้นะครับน้องน้าเขาบอกว่างี้นะครับ โอเคนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือสะพานนะครับ สะพาน ประตูสี่ นะครับ หลายๆท่านก็น่าจะรู้จักเนาะสะพานประตูสี่นะครับ นี่นะฮะนี่เนาะสะพานไก่อะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีไก่แล้ว ไก่โดนวัยรุ่นทุบไปหมดแล้วเอาไปแกงหมดแล้วนะครับ โอเค เราก็จะวิ่งหน้าลงใต้นะครับเลียบคลองนะครับ ไปทางเข้ากรุงเทพนะครับนะฮะก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับแต่นี้เราปิดก่อนเพราะเดี๋ยวจะมึนหัวนะครับ โอเค นี่นะฮะก็จะวิ่งลงใต้มานะครับเนี่ยวิ่งลงใต้มาถนนเลียบคลองมาเลยนะครับเลียบคลองชลประทานนี่นะครับเลียบมาเลยนะครับ มาเรื่อยๆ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 นะครับ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆนะครับ วิ่งมาประมาณสักผมคิดว่าน่าจะประมาณ10 นาทีผมคิดว่านะ วิ่งด้วยความเร็วแบบว่า โทเรโต้เลยนะครับ <laughs> ใช้ความเร็วเท่าโทเรโต้เลยนะครับ ก็สังเกตเพื่อนๆนะครับ สังเกตผมเนี่ยครับ ผมคือไม่รู้พูดไงอ่ะคือส่วนมากนะครับ จะเป็นโคกหนองนากันหมดแล้วแถวนี้นะครับ คือถ้าใครที่ชอบนะครับที่มีความฝันนะครับ คืออยากจะทำโคกหนองนานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสวนลุงเผือนนะครับ เนี่ยคือบริเวณเนี้ยโซนเนี้ยจะเป็นโคกหนองนาหนอง <laughs> ขอโทษครับ โคกหนองนานะครับ โคกหนองนา <laughs> นะฮะวิ่งมาเรื่อยนะครับ ไม่ไกลนะ ไม่ใช่แบบไปถึงกำแพงดินนะ ไม่ไกลนะครับ ให้เราขี่รถไปเรื่อยๆนะครับขี่รถไปเรื่อยๆแล้วก็มองขวามือนะครับ ก็ข้างซ้ายมันจะเป็นคลองชลประทานเนาะนะฮะ ให้เรามองขวามือนะครับ เพราะว่าโซนนี้เขาจะเป็นตำบลวัดพริกหมดเลยนะฮะตัวนี้นะตำบลวัดพริกหมดเลยนะครับ ให้เรามองโซนขวามือนะครับ วิ่งไปเรื่อยให้มอง ไม่ใช่ให้มองโซนขวามือ ให้มองขวามือนะครับ วิ่งไปเรื่อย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 นะครับ ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ไม่ไกล ในแผนที่ดูเหมือนไกลแต่ไม่ไกล ผมไปลองวิ่งมาแล้วไม่ไกลนะฮะ ให้มองหาหมู่8นะครับ ให้เราวิ่งมานะครับ หมู่8นี่นะฮะดูนะฮะนี่นะฮะ บ้านนาดอนซอยบ้านนาดอนหมู่8นะครับเนี่ยนี่นะตรงนี้นะฮะ นี่นะครับเส้นนี้นะครับ เนี่ยเข้าไปเลยตรงนี้นะครับเข้าไปตรงนี้เลยนะครับโอเคเข้าไปในซอยนะครับไปในซอยบุ๊บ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 เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะมี2แปลงนะครับมี2แปลงนี่นะฮะแปลงนี้นะครับแปลงนี้นะครับแปลงนี้ มีทั้งหมด9แปลงนะครับก็แบ่งแปลงละ1ไร่นะครับแบ่งขีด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 แปลงละ1ไร่นะครับก็สามารถเอาไปทำ โคกหนองนาได้นะครับตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับฝั่งตรงข้ามนี้จะเป็นสวนนะ ฝั่งตรงข้ามนี้จะเป็นสวนนะนี่นะฮะ นี่นะเนี่ยแปลงเนี่ย ฝั่งตรงข้ามนี้จะเป็นสวนนะครับสวนของชาวบ้านนะครับที่เขาอาศัยอยู่แถวนี้เนาะนะฮะอันเนี้ยมันเนี่ยมีสวนอยู่แล้วนะฮะถ้าเราไปซื้อเราก็จะอยู่ตรงข้ามนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ใกล้ๆเขานะครับ นะฮะ แปลงนี้นะครับแปลงนี้ ก็เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับผมนะฮะนี่เป็นแปลงนี้นะครับ ที่ผมจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเนาะนะฮะก็ คือจะมีหมู่บ้านอยู่มีบ้านอยู่ตรงนู้นนะฮะมีบ้านอยู่ตรงใกล้ๆนะครับอันนี้คือน้ำนะ คือผมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะคือแบบ คือมีน้ำผ่านไหลแบบนี้ตลอดอ่ะนะฮะ คือมีน้ำไหลเข้ามาตลอดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นช่องเนาะเขาเรียกอะไรอ่ะที่เราไม่เปิดน้ำนะฮะ เนาะก็จะมีน้ำไหลลงมาในตรงนี้นะครับ คือถ้าทำ อะไรอะทำโคกหนองนานะผมว่ามันแบบ มันแจ๋วอะ ตรงนี้นะครับแปลงนี้10ไร่นะครับตัวนี้แบ่งนะฮะแบ่งแปลงขายนะครับผ่อนได้นะครับผ่อนกับเราเลยนะครับวาแล้ว 2,500 นะครับนะฮะไม่แพงนะครับถูกคือถูกแบบถูกจัดเลย คืออันนี้คือน้ำเข้านะครับอันนี้เขาก็จะมีช่อง ให้เราปล่อยน้ำเข้าในที่ของเรานะฮะ คือนานี่เขาที่อยู่นี้เขาปฏิรูปแล้วเนาะฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนนะฮะเป็นสวนของชาวบ้านแถวนี้นะฮะ โอเค เนี่ยคือที่ผมแบบมันว้าวตรงนี้เนี่ยมันมีคลองนะฮะคลองคือถ้าใครจะทำแบบ โคกหนองนาหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องเจาะบ่อบาดาลให้นั่นเลยนะฮะเนี่ยผันน้ำเข้าในนาเราได้เลยนะฮะ แล้วก็คือพูดไงอะคือมันสวยอะโอเคนะครับก็ยังไงถ้าสนใจก็เข้ามาเนาะทักมานะครับเนาะก็เดี๋ยวผมถ้าสนใจมาดูอะไรก็ทิศมาดูเส้นทางก็บอกเนาะนะฮะทักมานะฮะ inbox มาเนาะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผ่อนได้เนาะ ผ่อนฟรีนะครับไม่มีดอกเบี้ยนะ ไม่ใช่ผ่อนฟรีสิผ่อนฟรีดอกเบี้ยนะครับ นะฮะส่วนราคาเงินผ่อนก็เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าจะยังไงนะครับผ่อนได้5ปี ฟรีดอกเบี้ย5ปีนะครับ